สวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาพบกับฟุก KRsmartCar นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถเข้าใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับผมเป็น Mitsubishi Triton Plus 4 ประตูยกสูงนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษก็คือได้เป็นตัว Athlete นั่นเองนะครับ ก็คันนี้เรื่อง ราคานะครับผมก็คอมเมนต์เข้ามาหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้เพราะว่ารถยังไม่ได้ตั้งราคาเรารีบเอามารีวิวก่อน แต่คาดคะเนไว้ว่าน่าจะไม่แพงนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยนะครับผม ก็สำหรับ ด้านหน้านะครับผมด้านหน้านี้ก็จะเป็นชุดไฟโปรเจคเตอร์นะครับ รุ่นนี้มี daylight แล้วเรียบร้อยนะครับผม ไฟเลี้ยวนะครับ จะอยู่ในโคมเดียวกันเลย แล้ว
รถบ้านใช่ไหมคะ
เป็นรถบ้านเพิ่งจะซื้อเข้าเมื่อกี้เนี้ยนะครับแล้วก็มารีวิวเลยแล้วก็จะมีเป็น สติกเกอร์นะครับผมจะ wrap สีเป็นสีเทาเข้มกับสีส้มนะครับ ตามสไตล์ Athlete แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยมีสเกิร์ตด้านล่างนะครับ ก็คือได้เป็นรุ่นพิเศษของมิตซูละกันนะครับผม โลโก้โครเมียมนะครับผมกระจังหน้าสีดำเงานะครับ ก็มีแถม กรอบป้ายกันน้ำให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม ด้านข้างทั้งสองด้านเหมือนกันนะครับ สีก็เป็นสีขาวมุกนะครับ
อันนี้ก่อนออกขัดล้างให้ไหมคะ
ก็เดี๋ยว <coughs> ขัดล้าง อะไรให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้รถเพิ่งจะมาสดๆร้อนๆเราก็รีบเอามารีวิวก่อนนะครับผมก็ตามที่แจ้งเลยก็เรื่องราคา ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมเพราะว่าหลังจากที่คลิป on air ไปก็น่าจะมีราคาแล้วเรียบร้อยนะครับ
โครงสร้างเป็นไงบ้างคะ
โครงสร้างก็ได้เดิมเลยนะครับผมค่อนข้างสวย นะครับ แล้วก็เรื่องของซุ้มล้อนะครับผมโป่งล้อจะเป็นคิ้วสีดำเงานะครับ แล้วก็ล้อแม็ก เดิมศูนย์จะเป็นสีดำเงาอยู่แล้วนะครับ เป็นล้อแม็กเดิมขอบ 17 นิ้วนะครับ ส่วนยางก็เป็นยาง เป็นยางของโตโยนะครับ ยี่ห้อ ค่อนข้างดีนะครับผม เป็นยางปี 21 ที่ว่าเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมาให้นะครับ มันก็จะดูบุกๆลุยๆดีนะครับ สมกับตัวรถนะครับผม พวกช่วงล่างก็ยังอยู่ดีนะครับผมยังอยู่ดีนะครับ โอเคมาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างตรงนี้เขาก็จะแรปสติกเกอร์ยาวมาเลยนะครับ เป็นสีดำแต่กับสีส้ม มีบันไดข้างเป็นบันไดข้างสีดำเงานะครับ แล้วก็กระจกมองข้างนะครับ ก็ดำเงาเหมือนกัน แล้วก็มีไฟเลี้ยวมุมกระจกมาให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ส่วนมือเปิดจะเป็นดำเงาทั้ง4ด้านนะครับ แล้วก็ทางด้านคู่หน้าเนี่ยจะมีปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกให้นะครับ เนื่องจากว่าเป็น ตัวปุ่มสตาร์ทนะครับ
ตรงนี้นะคะ
แล้วก็ตรงนี้ก็คือที่แรกมันจะเป็นสติกเกอร์กันรอยนะครับผม จะดูได้ว่าถ้ารถเขามีอุบัติเหตุมีเคลมสีเนี่ยไอ้ตรงนี้มันก็จะหายไปนะครับหรือไม่ก็ถ้านั้นคุณลูกค้าอาจจะซื้อเป็นโครเมียมมาครอบไว้ก็ได้นะครับ มีคิ้วกันสาดด้านบนนะครับผมติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงรุ่นนะครับผมตรงรุ่น New Triton นะครับผม All New Triton ก็จะมีเป็นตัวล็อกสัญญาณการขโมยแบบ Immobilizer ด้วยนะครับ แล้วก็ภายในนะครับผมตรงแผงประตูนะตรงนี้จะเป็นงานหนังนะครับเป็นงานหนังแล้วตรงนี้เป็นการหุ้มเคปล่ามานะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านี่ภายในเปิดมายังหอมอยู่เลยนะครับ โครงสร้างนะครับอะไรตรงเขาเรียกว่านะลำโพงตรง กับด้านข้างประตูอันนี้เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับเขาก็เป็นงานหุ้มเคปล่ามานะครับผมแล้วโครงสร้างก็ยังอยู่ดีเหมือนเดิมนะครับมีรอย mark รอยอะไรทุกจุดแล้วก็จะได้เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับผมกระจกมองข้างก็คือปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะครับ อันนี้เจ้าของเดิมเขาติดตั้งวัดบูธมา1ตัวนะครับผมพร้อมขาไทเทเนียม นะครับ แล้วก็ส่วน พวงมาลัยก็ได้เป็นพวก multifunction อะไรอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเรื่อง option เดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับผมส่วนเรื่องเบาะเนี่ยพิเศษเลยนะครับจะได้เป็นเบาะหนังนะครับผมเบาะหนังสีส้มตัดกับสีดำนะครับสีส้มตัดกับสีดำ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นงานปักนะครับผมงานปัก Athlete มานะครับ
นี่ของเดิมสูตรเลยไหมคะ
ของเดิมจากศูนย์เลยนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของเบาะด้านหน้านะครับฝั่งคนขับปรับไฟฟ้านะครับผมแต่ว่าฝั่งคนนั่งปรับธรรมดาอยู่นะครับ ที่เหลือดูรวมก็โอเคนะรถไม่มีอุบัติเหตุนะครับผม
รีบจองกันได้เลยนะคะ
ใช่ครับ โทรมาถามราคาแล้วก็จองก่อนได้เลยนะครับผมถ้าช้าก็อาจจะอดด้านประตูด้านหลังก็จะเป็นแปะสติกเกอร์ Athlete มานะครับเป็นสีดำตัดกับสีส้มทุกอย่างมันก็จะดูรับกันแล้วก็ลงตัวมากที่สุดเลยนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับทั้งประตูทั้ง4ด้านจะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับมีงานหนังกับงานเคปล่าที่ตัดเพิ่มเข้ามา ภายในจะเป็นเบาะหนังรอบคันนะครับ ผ้าหลังคาสวยๆเลยนะครับผม โอเคครับก็ไอเรื่องรอยเจิมด้านหน้าก็นิดหน่อยเดี๋ยวเราให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็ดูด้านหลังไปพลางๆก่อนนะครับ
บอกใช้งานมามากค่ะ
ก็เบาะด้านหลังนะครับก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีและพร้อมใช้งานนะครับผมไม่มีรอยแตกรอยร้าวเพราะปกติแล้วเบาะหนังเนี่ยมันจะต้องแตกต้องย่นต้องร้าวอะไรพวกนี้นะครับแต่คันนี้ยังอยู่ในสภาพที่ดีเลย โอเคครับผมมาดูที่ด้านนอกนะครับด้านนอกตรงกระบะท้ายนะครับเขาจะใส่เป็น น่าจะเรียกว่าเป็น roll bar นะครับผมเป็น roll bar ตรงกระบะนะครับส่วนตัวผมเรียกว่า roll bar นะไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเขาเรียกว่าอะไรมันก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยดูสมส่วนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์ wrap เพิ่มขึ้นมานะครับ ถือว่าโอเคนะสภาพโดยรวม แต่ว่าอันนี้เขาแปะสติกเกอร์ 4x4 มาแต่ว่าจริงๆแล้วรถขับ2ธรรมดา นะครับ แล้วก็เรื่องแม็กยางครับพร้อมใช้งานนะครับผมทั้ง4ล้อเลยนะครับ เนี่ยช่วงล่างแชสซีสวยๆนะครับผมไม่มีผุ เพราะว่ารถเรามีรับประกันหลังการขายอยู่แล้วนะครับ
อย่างแม็กเหรอคะ
อันนี้แม็กจะเป็นล้อแม็กเดิมจากศูนย์นะครับเดิมศูนย์จะเป็นแม็กดำมาเลยนะครับผมเป็นขนาดขอบ17นิ้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นยางแบบดอกใหญ่ๆเหมือนแบบอะไรอารมณ์แบบวิ่งลุยป่านะครับก็ได้ยี่ห้อของโตโย นะครับยี่ห้อดียี่ห้อหนึ่งนะครับผม
ผิวทางด้านนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็ได้บางๆนะครับผมนี่ถ้าอะไรนะเขาเรียกว่า ได้ฟังคร่าวๆนะครับแต่จริงๆแล้วก็เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่เข้าตรวจรถดีกว่านะครับ ด้านท้ายนะครับผมกันชนท้ายก็เป็นดำเงานะครับมีสีส้มตัดเพิ่มเข้ามา ก็ดูสวยมากยิ่งขึ้นส่วนเครื่องยนต์นะก็จะเป็นระบบ Mild Clean Diesel ตามที่ได้แจ้งเลยนะครับถ้าเป็น New Triton เนี่ยถ้าเป็นตัวเตี้ยจะเป็น เครื่องยนต์ดีเซลธรรมดา 2,500 นะครับแต่ถ้าเป็นตัวยกสูงเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 Mild Clean Diesel นะครับซะส่วนใหญ่นะครับซะส่วนใหญ่ แล้วก็ตรงขอบกระบะนะครับเขาจะติดตรงนี้ยื่นเพิ่มออกมาตามดีไซน์ แล้วก็มือเปิดด้านท้ายก็เป็นงาน สีดำเงานะครับแล้วก็มีกล้อง ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับคันนี้เราลืมแจ้งเมื่อตอนเปิดหัวคลิปนะครับก็คือได้เป็นรถเกียร์ออโต้นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับ มาดูกันต่อนะครับด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับผมสีก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับ ก็เนี่ยพวกภายนอกภายในคือเดี๋ยวเราก็จะขัดล้างอะไรให้ใหม่วันที่ลูกค้ารับรถนะครับ นี่ช่วงล่างสวยๆนะครับแชสซีสวยๆไม่มีสนิมเลยนะครับผมแล้วก็ยางอะไหล่ นะครับสภาพยังใหม่อยู่เลยนะครับผมน่าจะไม่เคยลงพื้นเลย นะครับ มาทางด้านนี้ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ก็หุ้ม Kevlar หุ้ม Kevlar มานะครับแล้วก็เป็นงานหนังที่ตัดเพิ่มเข้ามานะครับ โดยรวมก็ถือว่าโอเค
นี่จากเจ้าของเดิมเลยไหมคะ
ใช่ครับผมมาจากเจ้าของเดิมทั้งหมดเลยนะครับ
แสดงว่ารักรถมากนะคะเนี่ย
พอทำงานแล้วพวกลาย Kevlar พวกอะไรมันก็จะต้องเริ่มลอกแล้วนะครับตามอายุการใช้งานแต่คันนี้ยังอยู่ในสภาพที่ ดีอยู่เลยนะครับ
ใครได้คันนี้ไปนี่คุ้มนะคะ
สุดคุ้มนะครับผมสุดคุ้มเลยนะครับเป็นกระบะออโต้4ประตูยกสูงด้วยนะครับแล้วก็ราคาน่าจะค่อนข้างต่ำ
อืมดูสวยมาก
นะครับ
คุณเมธ
พวกเม็ดอาร์คพวกอะไรต่างๆนะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิม ก็มั่นใจได้เลยอย่างหนึ่งว่ารถน่าจะไม่มีชนหนักหรือพลิกคว่ำมานะครับ โอเคก็เดี๋ยวขออนุญาตไปขึ้นรถด้านนู้นแล้วกันนะครับเดี๋ยวสตาร์ทรถแล้วก็ให้ดูเลขไมล์กันได้เลย คันนี้ก็เหยียบเบรกนะครับเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ทได้เลย เท่านี้เองนะครับผมเพียงเท่านี้เองนะครับ แล้วก็อธิบายเรื่องกุญแจก็จะเป็นดอกรีโมทแบบนี้มาหนึ่งดอก
อันนี้ก็ไปหุ้มมาอีก
เขาก็ไปทำมาหุ้ม Kevlar มานะครับ
ได้มาแค่ดอกเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมที่เราไม่มีแล้วก็ที่ใครก็ไม่มีแล้วนะครับผม
อืม ไม่เห็น พักเจอ ถือไว้
โอเคได้ครับ
อ่า หันกลับอีกกันนึงค่ะ
ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
โอเค
ในส่วนของทางด้านคอนโซลหน้านะครับก็จะมีติดตั้งเกจดิฟฟี่มานะครับอันนี้เจ้าของเดิมเขาติดตั้งมาให้นะครับ ก็เราก็ยกให้ไปเลยแล้วก็ไม่ได้ถอดออกแต่อย่างใดส่วนไหนที่มันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้หรือว่ามันเสียก็ยกให้ไปตามนี้เลยนะครับแต่ก็ยังดูก็ยังน่าจะใช้ได้อยู่นะครับผม
มีผลต่อเครื่องยนต์ไหมคะแบบเนี้ยค่ะ
ก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรนะครับแต่ถ้าคุณลูกค้าไม่ชอบก็คือจะให้ทางเราแกะออกก็เดี๋ยวแกะแล้วก็ใส่รถผมก็ได้นะครับแค่นั้นเองอันนี้เขาก็ต่อมาเวลาแบบถ้าเปิดไฟหรี่นะครับไฟเกจมันก็จะ drop ลงเพื่อที่ว่าเวลากลางคืนนะครับจะได้ไม่แยงตาผู้ที่นั่งโดยสารหรือว่าแยงตาของคนขับนะครับแต่ถ้ามาเป็นตอนวันแสงก็จะเพิ่มมานิดนึงนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เปิดไฟ ก็จะมีในส่วนของเรื่องถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับมีให้เรียบร้อย แล้วก็เจ๊ใส่ของ นะครับจะดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง นี่เลยไททันส่วนใหญ่ก็จะมีเล่มเดียวนะครับ ทั้งเป็นสมุดรับบริการแล้วก็เป็นคู่มือในตัวนะครับนี้เขาก็ น่าจะเป็นพวกบัตรส่วนลดอะไรพวกเนี้ยนะครับ รถเช็คศูนย์ตลอดนะครับคุณลูกค้ารถเช็คศูนย์ตลอดเลย ต่อไปเข้าครั้งที่10ได้เลยนะครับ ใช้งานมาดีมากนะครับผมใช้งานมาดีมากเลยทนุถนอมเข้าศูนย์ตลอด แล้วก็มีในส่วนของเรื่องคู่มือการใช้จอเครื่องเล่นรุ่นนี้นะครับ ตรงรุ่น นะครับผมอีกอันนึง ก็จะมีอันนี้มาให้ด้วย อันเนี้ย น่าจะเกี่ยวกับไปเรื่อง roll bar ด้านหลังนะครับ roll bar ตรงกระบะ น่าจะใช่นะครับ อันนี้ก็ลองไปศึกษาข้อมูลดูนะครับผม เขาก็บอกวิธีการถอดติดตั้งอะไรพวกนี้นะครับ แสดงว่าเขาน่าจะติดตั้งมาตั้งหากแต่ว่าติดตั้งจากศูนย์เขาก็เลยได้ คู่มือแบบนี้มาด้วยนะครับ สุดยอดเลย ผ่านนะครับ เรื่องคู่มือการใช้ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับ ผมก็จอเครื่องเล่นนะครับ ผมก็ตามที่มีคู่มือมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็รอบๆเนี่ยตามขอบเนี่ยก็มีเป็นงานหุ้ม Kevlar มาเรียบร้อยนะครับ
งานเนี้ยบด้วยนะคะ
ใช่ครับผมไม่ลอกสียังไม่ซีดนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องระบบแอร์นะครับ สามารถปรับ auto ก็ได้ หรือปรับ manual เองก็ได้นะครับ หรือกด auto ก็ได้เลยเหมือนกัน แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็ช่องเสียบสายนะครับผมช่องเสียบสายชาร์จแบตอะไรพวกเนี้ย นะครับแล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้ก็รอบๆรอบเกียร์เนี่ยก็จะเป็นงาน Kevlar เหมือนกัน
แสดงว่าสาย Kevlar นะคะ
ใช่ครับผมแล้วก็เนี่ย
อย่าด้านในเลยนะ
หุ้มมายันตรงข้างในนี้เลยนะครับไอชิ้นเนี้ยมันก็ถอดออกได้ นะครับ แล้วก็หัวเกียร์นะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับผมหุ้มหนัง ตะเข็บด้ายสีส้มจากศูนย์
ตรงนี้แบบด้านนะคะ
นะครับ ใช่ครับตรงนี้ก็คือจะเป็นสีดำด้านจากศูนย์อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีอันนี้วางของได้นะครับ นี่เราของมารีวิววางให้ดูวางได้ หรือว่าวางแก้วน้ำวางโทรศัพท์วางอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นงานหุ้มหนังนะครับ สามารถใส่ของในเก๊นี้ได้นะครับ มี2ชั้น โอเค แล้วก็ด้านบนนะครับผมด้านบนอันนี้ก็ยังไม่ได้แกะถุงเลย มีกระจกด้านซ้ายนะครับผมด้านขวายังไม่มีกระจกให้นะครับ แล้วก็รอยเจิมตอนนี้ก็เหลือจางๆแล้วนะครับ จางๆแล้ว ที่ตรงนี้ด้านบนตรงกลางนะครับ แล้วก็คันนี้เลขไมล์นะครับผม เลขไมล์อยู่ที่ 80,000 กว่าโลนะครับผม 84,200 กว่าโลนะครับ 84,200 กว่าโลเท่านั้นนะครับ อ๋อ อันนี้ก็ยังเหลืออีกระยะ พอสมควรนะครับ เข้าที่ 8,900 หรือว่าใช้ไปสักให้ถึง 9,000 ก็ได้ก็เหลือประมาณสัก เกือบ 6,000 โลนะครับ คุณลูกค้าก็จะได้ไปเข้าศูนย์ต่อนะครับเพราะว่าเขาเข้าศูนย์มาตลอดอยู่แล้ว
เพราะถ้าเราไปทำเลยลูกค้าจะเสียสิทธิ์
นะครับผม ใช่ครับเพราะว่า
ในการเช็คศูนย์
ถูกต้องนะครับ เพราะว่าถ้าถ่ายที่เราเลยเนี่ย ประกันศูนย์ก็เป็นอันว่าคือการที่เข้าศูนย์มันก็จะจบลงไปหรือถ้าไปเข้าศูนย์ตอนนี้มันก็ยังเข้าไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่ถึงระยะเพราะว่าระยะมันเหลือประมาณ 5,000 กว่าโล นะครับ
ชัดเจนนะคะ
ใช่ครับผม
พวงมาลัยค่ะ
พวงมาลัยนะครับก็จะมีเป็นระบบ multifunction ด้านหนึ่งนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นพวก ควบคุมความเร็วอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่ารถยังไม่ได้ลองขับแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็รอบๆก็จะเป็นงานหุ้มหนังทั้งหมดเลยนะครับ
คันนี้ผ่านเลยนะคะ
ใช่ครับ สภาพโดยรวมโอเคเลย โอเคก็ภายนอกภายในนะครับ มีกันเพียงเท่านี้ก็เดี๋ยวเราไปรับชมเครื่องยนต์กันต่อได้เลยนะครับ ใครเห็นก่อนโทรมาถามก่อนได้นะครับผม จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ ก็ห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องก็ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ห้องเครื่องก็ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะ เพราะว่ารถมันยังไม่ได้แต่งเครื่องมานะครับ ประมาณเนี้ย
เออมีทำท่อไหมคะลืมถาม
เดี๋ยวดูให้สักครู่หนึ่ง เมื่อกี้ลืมฟังเสียง <laughs> นั่งเพลินไปหน่อย
เพิ่งเข้ามาจริงๆเนาะ
ใช่ครับท่อก็น่าจะเป็นท่อเดิมๆนะครับ อันเนี้ยท่อนบนท่อนแคทตรงเนี้ยนะครับ มันยังเป็นเดิมๆอยู่ แต่ว่าเสียงมันน่าจะ วิดไว้นะครับ เพราะว่าเป็นท่อ น่าจะใช่นะครับ ท่อเดิมมีพักเดิมอะไรเดิมทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าเสียงเดี๋ยวท่านมันจะวิดไว้นิดนึงนะครับ วิดหน่อยๆ นะครับ มีระบบเบรก ABS ให้เรียบร้อยนะครับผม โดยรวมก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เขาก็เดินสาย ต่อวัดบูธหรือว่าสายเก็บพวกนี้ก็คือเก็บมาอย่างดีนะครับ ก็ไม่ได้มีผลเสียอะไร นะครับผม
มอคอก็อยู่
ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เขาเรียกอะไรแผ่นกันความร้อนใยแก้วตรงเนี้ย ก็ยังอยู่ในสภาพดีนะ เพราะบางคันก็ขาดหลุดลุ่ยไปหมดแล้วนะครับ
แล้วมีรับประกันไหมคะรถบ้านแบบเนี้ยค่ะ
มีรับประกันให้เหมือนกันทุกคันนะครับผม มีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU ให้นะครับผมระบบแอร์ไฟช่วงล่าง ไดชาร์จ ไดสตาร์ท ทุกอย่างนะครับรวมไปถึงพวกช่วงล่างอะไรพวกนี้ก็มีรับประกันให้ทั้งหมดเลย โอเคก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Mitsubishi Triton Athlete นะครับผม4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้คันนี้ไว้ด้วยนะครับ สนใจก็ติดต่อ สอบถามเข้าไปได้ที่ KR Smart Car นะครับผมแล้วก็ท่านใดที่จะสอบถามราคานะครับรีบพูดไปนิดนึงหลายๆประโยครวมกันก็โทรเข้ามาถามได้เพราะว่าเรายังไม่ได้ตั้งราคานะครับแต่ว่ากว่าคลิปจะ on air คุณลูกค้าก็น่าจะมีราคาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็โทรมาถามได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ KR Smart Car ของเรานะครับผมชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมแล้วก็กลับมาพบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับ